มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาท หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมกับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ พร้อมโครงการดีๆ You Drink Don't Drive ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าจะหานักเตะคนหนึ่งที่แฟนๆยูไนเต็ดยังพึ่งพาเขาได้ ยังชื่นชมเขาได้ และก็ไม่รู้สึกผิดหวังในเวลานี้นะครับ ก็น่าจะเป็นผู้รักษาประตูคนใหม่ อังเดร โอนาน่าครับ แม้ว่าจะเสียไป สอง ประตูจากการลงเล่นในลีก สอง เกมแรกนะครับ แต่ว่าภาพรวมของอังเดรก็คือทำได้ดีครับ เป็นที่พึ่งของเพื่อนๆในทีม โดยเฉพาะจังหวะการเซฟประตูซึ่งช่วยทีมเอาไว้ได้หลายครั้งนะครับวิกตอร์ ลินเดเลิฟครับเล่าว่าอังเดรเนี่ยปรับตัวได้รวดเร็วมากๆนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะที่พูดได้ถึง สาม ภาษาครับ ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาสเปน แล้วก็ภาษาฝรั่งเศสนะครับ นั่นทำให้เป็นเรื่องง่ายในการทำความรู้จักและคุ้นเคยในการสื่อสารกับหลายๆคนครับ ที่สำคัญนะครับ อังเดรก็ทำได้ดีในการฝึกซ้อมจริงๆครับ โดยเฉพาะการออกบอลด้วยเท้า เวลานี้ถ้าจะหานักเตะที่แฟนๆไม่บ่นกัน ก็คงจะหนีไม่พ้นอังเดร โอนาน่านั่นเองครับเจมส์ ซักเกอร์ผู้สื่อข่าวเทียร์หนึ่งจากเทเลกราฟนะครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ที่จะตกลงสัญญาฉบับใหม่กับจอห์นนี่ อีแวนส์ไปจนจบฤดูกาลนี้ ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าสถานการณ์ในวันนี้เนี่ยสโมสรยังปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไปจากทีมไม่ได้นะครับ นั่นหมายความว่าโอกาสในการลงสนามของแม็กไกวร์อาจจะน้อยลงไปอีกครับ ดักเกอร์ก็บอกว่าข้อสรุปเรื่องสัญญาของอีแวนส์เนี่ยน่าจะจบลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยร่วมลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดที่ยูไนเต็ดแพ้เบอร์ลี่ไป ศูนย์ต่อสาม ที่แคริงตันครับ ส่วนแม็กควายเนี่ยต้องรอดูสถานะตัวเองในเกมพบกับฟอเรสต์วันเสาร์นี้ ถ้าไม่มีชื่อทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองอีกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโอกาสลงเล่นที่ยูไนเต็ดของเขาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะน้อยแล้วล่ะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้มีรายงานก่อนหน้านี้ว่าแม็กควายเนี่ยมีอาการบาดเจ็บร้ายแรงอะไรนะครับ ฉะนั้นถ้าไม่มีชื่อเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ว่าสโมสรเนี่ยอาจจะพยายามบีบให้เกิดการย้ายทีมขึ้นครับยูไนเต็ดปล่อยนักเตะออกไป สอง คนพร้อมกันเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แบรนดอน วิลเลียมส์ย้ายไปร่วมทีม อิปสวิชทาวน์ จ่าฝูง เดอะแชมเปี้ยนชิพ ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนะครับ พร้อมกับออปชั่นซื้อขาดด้วย โดยที่วิลเลียมส์เนี่ยจะไปร่วมงานกับคีรัน แมคเคนนาอดีตทีมโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของโอเลกุนนาโซชานะครับ ส่วนอีกรายที่ย้ายทีมไปเรียบร้อยก็คือนอมเอเมรองครับ ปีกชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบ ปีที่ย้ายไปร่วมทีมโกรนิงเกนนะครับในลีกสองของเนเธอร์แลนด์หรือว่าแอสเตดิวิซีเรียบร้อย ด้วยสัญญา สี่ ปีครับ ค่าตัวราวๆ แปดแสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับ ราคารายงานยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ หลายท่านอาจจะเสียดายที่เอเมรองเนี่ยทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้ ในเกม pre-season ที่เจอกับลีดส์นะครับ แต่ก็เชื่อแล้วครับว่าทีมโค้ชเนี่ยคงจะประเมินแล้วนะครับว่าความสม่ำเสมอแล้วก็ระดับฝีเท้าของนักเตะเนี่ยอาจจะไม่ถึงในระดับที่เล่นชุดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับส่วนฟาคุนโดเปตรีครับเวลานี้มีข่าวโยงกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับรายงานจากไมค์แมกกราดผู้สื่อข่าว tier สองจากเทเลกราฟนะครับว่ามีการเจรจากันระหว่างทีมปีศาจแดงแล้วก็ทีมดาบคู่แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ทราบบทสรุปที่แน่ชัดในดีลของฟาคุนโดเปตรีนะครับในส่วนขาเข้านะครับยูไนเต็ดจำเป็นต้องหาผู้รักษาประตูอีกรายเข้ามาเสริมทีมนะครับดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายร่วมทีมคริสตัลพาเลสหลังจากที่ยูไนเต็ดเนี่ยเจรจากับทีมปราสาทเรือนแก้วเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับและตัวดีนเองเนี่ยก็ต้องการลงเล่นเป็นมือหนึ่งแล้วก็ต้องการย้ายออกจากทีมนะฮะอีกทั้งอังเดรโอนาน่าครับมีโอกาสที่จะกลับไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยประกาศไม่ทำงานร่วมกับทีมชาติครับเราเองก็ต้องพูดถึงโอนาน่าเป็นครั้งที่สองในคลิปนี้แล้วนะครับประเด็นก็คือถ้าโอนาน่าเนี่ยกลับไปเล่นให้กับแคเมรูนจริงๆก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะไปช่วยทีมชาติในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ระหว่างวันที่ สิบสาม มกราคมถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้าครับโดยที่แคเมรูนเนี่ยยังไม่ผ่านรอบคัดเลือกนะครับแต่คาดว่าพวกเขาเนี่ยก็น่าจะเป็นทีมเต็งของรอบสุดท้ายของ แอฟคอน หนนี้นะครับซึ่งถ้าโอนาน่าไม่อยู่จริงๆนะครับยูไนเต็ดก็จะเหลือแค่ทอมฮีตันเป็นตัวหลักไม่นับราเด็กวิเชคนะครับอีกหนึ่งผู้รักษาประตูดาวรุ่งในกรณีที่ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยย้ายทีมจริงๆนะครับปีศาจแดงก็เลยตกเป็นข่าวกับนายทวารหน้าใหม่สองคนก็คืออัลไทบาอินดีครับผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีวัย ยี่สิบห้า ปีจากเฟเนบาเช่รายนี้ยูไนเต็ดขอตรวจเช็คร่างกายเพราะว่ากังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นที่แผ่นหลังนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ปิดดีลกับทีมเฟเนบาเช่ในเวลานี้ค่าตัวของไบดีครับอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านปอนด์นะครับไม่แพงมากส่วนอีกรายที่มีข่าวเข้ามาวันพฤหัสที่ผ่านมาในช่วงค่ำก็คือโอดิซีส ลาโชดิมอสครับเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติกรีซวัย ยี่สิบเก้า ปีจากเบนฟิก้านะครับซึ่งรายนี้มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์ครับยูไนเต็ดก็น่าจะมีการพูดคุยกับเอเย่นคร่าวๆนะครับแล้วก็เสนอสัญญาเบื้องต้นไปแล้วแต่ว่าณตอนนี้เอริกเทนฮากก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกใครกันแน่ครับส่วนดีลขาเข้าที่เราเรารอกันอย่างโซเฟียนอัมราบัตสถานะคือต้องรอให้ยูไนเต็ดเนี่ยขายนักเตะออกให้ได้ก่อนนะครับถึงจะมีโอกาสยื่นข้อเสนอเข้าไปที่ฟิออเรนติน่าได้ครับแต่ว่า Corriere dello Sport สื่อระดับกลางๆของอิตาลีนะครับก็ระบุว่าฟิออเนี่ยอาจจะมีตั้ง deadline เอาไว้ครับเพราะว่าทีมม่วงมหากาฬก็อาจจะไม่ต้องการให้สถานการณ์เนี่ยยืดเยื้อไปเรื่อยๆครับซึ่งก็อาจจะยืดเยื้อไปจนจบตลาดซื้อขายวันที่หนึ่งกันยาก็ได้นะครับแล้วก็ฟิออก็ไม่ต้องการแบบนั้นนะครับฉะนั้นดีลของเฮนเดอร์สันอาจจะสำคัญมากครับกับดีลขาเข้าที่เหลืออยู่ตลาดรอบนี้นะครับซึ่งก็น่าจะหมายถึงทั้งดีลประตูมือสองนะครับแล้วก็ดีลกองกลางอีกหนึ่งรายซึ่งก็น่าจะหมายถึงดีลของอัมราบัตนี่แหละครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นดีลของไรอันคราเฟนเบิร์กกองกลางจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับทิ้งท้ายที่ข่าวใหญ่ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับกับอาการบาดเจ็บของลุคชอนะครับที่เดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic นะครับรายงานว่าเขามีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับและก็อาจจะต้องพักอย่างน้อยราวๆ สองถึงสี่ สัปดาห์ด้วยกันนะครับ กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่บาดเจ็บตามเมสันเมาท์ไปติดๆเลย ซึ่งสถานการณ์ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเวลานี้ครับแต่เรลมาลาเซียก็ยังไม่ฟิต นั่นหมายความว่าเบื้องต้นนะครับดิโอโกดาโลจะต้องขยับเข้ามาเล่นเป็นแบ็กซ้ายไปก่อน ส่วนแบ็กขวาก็ให้แอรอน วันบิซาก้าลงสนามตามปกติไปนะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่อาการบาดเจ็บของชอนะครับ อาจจะเป็นโอกาสของดาวรุ่งคนสำคัญอย่างอัลบาโร ฟาร์นันเดส แบ็กชาวสเปนวัย ยี่สิบ ปีก็ได้ เพราะอัลบาโรเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงปรีซีซั่นนะครับเขามีข่าวโยงกับกรานาดาครับทีมในลาลิกาสเปนที่ให้ความสนใจนะครับ แต่ว่าอาการบาดเจ็บของชอก็อาจจะทำให้เอริกเทนฮากเนี่ยเปลี่ยนใจแล้วก็ดันอัลบาโรขึ้นชุดใหญ่นะครับ แม้ว่าโอกาสการลงสนามหลักๆ น่าจะเป็นของดาโลในช่วงที่ชอบาดเจ็บก็ตาม ก็ถือเป็นโอกาสสำคัญครับ ถ้าอัลบาโรจะ standby แล้วก็พร้อมเป็นตัวเลือกของทีมอยู่เสมอ และโอกาสก็มักจะมีให้กับคนที่พร้อมนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชอนะครับ ขอให้หายไวๆ แล้วก็กลับมาเป็นตัวหลักของทีมอีกครั้งในเร็วๆนี้นะครับ ช่วงท้ายนะครับมีกิจกรรมดีๆนะครับวันที่ สาม กันยายนนะครับรวมพลแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในงานดูบอลของท็อปโฟร์ปาร์ตี้ก็มีน้องก๊อตกูเนอร์ครับมาร่วมสร้างสีสันด้วยนะครับพร้อมกับของรางวัลแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับใครที่เคยมาเจอกันแล้วรับรองครั้งนี้สนุกเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้นักเตะของเรากำลังต้องการกำลังใจจริงๆยังไงก็มารวมตัวกันแล้วก็แสดงพลังในฐานะแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ช่วงท้ายนะครับท่านใดที่สนใจลงโฆษณากับทางดูบอลกับแนทนะครับก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะครับที่ แอท แอส ไอ talk to nat นะครับหรือว่า inbox มาที่เพจ Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณเช่นเดิมครับกับทุกแรงสนับสนุนครับทั้งการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับทั้งหมดเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณเมล็ดฟักทองตรามือ และซูซูกิ